ฮัลโหล สวัสดีครับ안녕하세요พีค이라고 합니다สวัสดีครับ Welcome สวัสดีครับ Hello สวัสดีทุกคนครับ ว้าว สวัสดีครับ Hello everyone. อันนี้เป็นไลฟ์ ในรอบ กี่เดือนหรือเปล่านะ พี่เคยไลฟ์กับหนูนาครั้งที่แล้วไปแต่ว่าวันนี้เป็นการไลฟ์ แบบ เดี่ยวๆตั้งแต่เมื่อไหร่ มีใครจำได้มั้งครับ พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้ไลฟ์แบบนานมากนานแบบนานเลยแหละ น่าจะก่อนละคร on ด้วยซ้ำไปมั้งแต่ว่า ตอนนี้ก็ฮัลโหล สวัสดีครับ Hello everyone สวัสดีครับผมกรณ์พีครับ 안녕하세요พีค이라고 합니다。大家好，我是 Peak 王阳晴。Hello everyone, I'm Peak. อะไรอีกこんにちは、私はพีคです。สวัสดีครับ มีคนบอกว่าใช่ค่ะนานมาก ใช่ครับนานจริงๆ แล้วก็ทุกคนก็ถามว่า ทำไมพีคไม่ทำ live stream กันบ้างวันนี้พีคก็เลยมาทำ live stream เพราะว่า ก็อยากจะมาขอบคุณทุกคน เพราะว่าวันนี้ก็ครบ 700K ก็ขอบคุณสำหรับทุกการ support นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ความรักที่ทุกคนมอบให้กับพีคนะครับ And for those of you guys who's confusing why am I doing a live stream right now, actually, like, my father just got 700K today, so I feel very grateful for you guys. So I just want to do the live stream because I haven't done it for quite a long time. Yeah, so here's a live stream for you. So I'm gonna be talking with you. I haven't been doing this for like ages, so let's just do it today. Yeah, 700K and on the way. Thank you guys. Thank you so much. แล้วก็ พี่พูดได้กี่ภาษาเหรอคะเก่งจังขอบคุณครับ พูดได้กี่ภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นได้นิดนิดหน่อยครับผม ได้นิดเดียว ไหนมีใครคิดถึงคิวบ้าง เรา คิวก็ลาจอไปสักพักหนึ่งแล้วก็หวังว่าทุกคนจะจำได้ นะครับ 안녕하세요 ถ้าทุกคนงงว่าพี่อยู่ไหนพี่อยู่ในห้องทำเพลงพี่นะครับซึ่งก็อยู่ที่บ้านพี่นะครับไม่ได้ทำอะไรก็ นี่ จิดินจิดิน กินข้าวกันยังไงทุกคน Hello, hello, welcome, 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 welcome. So, I actually, I asked you guys to do, I was gonna do Q&A part 2 like last week. So, I actually got a bunch of your questions, I randomed it, and I actually filmed a video. So it's going to be soon. I'm editing it at the moment if you guys want to see it, but I don't want you guys to see it. I want you guys to be surprised on what question I actually gonna be answering, because if I give you a spoil, then what's the point, right? Hey, but I'm actually editing Q&A right now, so yeah, don't worry if anything, if it's been a long time that I haven't update my YouTube. I think it's been 5 days, right? <laughs> มีคนบอกว่า พี่ใส่เสื้อสีแดงแดงมาก ใช่ครับ <laughs> ไม่รู้สิครับพี่รู้สึกว่าอยากใส่สีแดงวันนี้ก็เลยใส่สีแดงมา มันน่าจะเข้า มันทุกคนได้ยินเสียงพี่เนาะไม่ delay ใช่ไหมครับ delay ไหมเอ่ยไม่รู้สิ ทานข้าวหรือยังทานข้าวแล้วครับ เรียบร้อยอิ่มมากด้วย Sorry if I don't actually be able to read all of your comments. Hey, but I'll try because it's going so fast. ถ้า พี่อ่านคอมเมนต์ไหนไม่ทันก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปเร็วมากครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกก็ขอให้ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย นะครับผม มีคนอยากให้พี่ร้องเพลง พี่ร้องเพลงอะไรดีทุกคนอยากจะให้พี่ร้องเพลงเนี่ย ร้องเพลงอะไรดีครับ มีคนบอกว่าทุกนาทีเหรอ อยากฟังทุกนาทีกันไหมเอ่ย 비가 오늘은 하루 종일 뭐 했어요? 오늘은 연습했어요. 그냥 춤 연습, 그리고 밥 먹고, music 만들고, 밥 먹고, 그리고 자고, 일어나고, 연습하고, 그래서 이렇게 하루 종일 했어요. 그냥 이렇게 했어요. 농담이에요, 농담이에요. <laughs> มีคนบอกว่า Hey, you guys wanna hear me sing? I love you guys wanna hear me sing like what song? แม่หนู คิดถึงแม่หนูนะครับ คิดถึงแม่หนูมาก แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่ไปทานข้าวกับแม่หนู คิดถึงแม่หนูมาก ครับผมอาหารทุกคนอาหารแม่หนูอร่อยมากครับ สุดยอด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะไปหาแม่หนู <laughs> ทุกคนอยากให้พี่ร้องเพลงอะไรนะ ทุกนาทีเหรอ <coughs> ทุกนาทีแล้วกัน เป็นยังไม่เคยร้องให้ฟังเลยนี่นะ ใช่ไหมเอ่ย โอเคทุกนาทีเวอร์ชันสดๆแล้วกัน one two ไม่อยากจะเฝ้ามองตรงนี้ อยากบอกกับเธอ ว่าฉันชอบเธอ ทุกนาที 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 You're kind, you're perfect, you're pretty, and you know that. And the things I know is I was falling in love. I was daydreaming like I always dreaming about you. I was just kid, don't blame me, I beg you. Don't leave me like an angel. Did you fall from the sky? I can close my eyes when I see your eyes, but you know I'm shy. I don't know why so I close my eyes. Whoa. And I close my eyes and say ฉันชอบเธอ <laughs> เสร็จแล้วครับ โอ้ยหิวน้ำ คุณแม่ก็เข้ามาด้วยนี่นะเขาแม่บอกว่าพี่จอนเข้ามาด้วย จอนเฮีย안녕하세요. <laughs> Hi John. Manager ที่อยู่ที่เกาหลีนะครับก็เข้ามาอยู่ในไลฟ์ด้วย 우리 매니저님도 여기 있습니다. 그래서 안녕하세요. 안녕하세요, 존 형. 보고 싶다. <laughs> 사랑해요. <laughs> แม่หนูตบมือด้วยแม่หนูปรบมือขอบคุณครับแม่ขอบคุณทุกคนนะครับ Hey, actually, what song do you guys want? I don't know. I want to sing for you guys, but I think of a song, but I just want to be talking to you guys now. How long have I been talking right now? Like 10 minutes? Around 10 minutes? It's gone so fast, guys. Right now, I've been in a practice room nearly every single day, and yeah, to be getting my energy up, and in the future, I have some projects for you guys. Don't worry, I'm not gonna go anywhere. I'm still gonna be with you guys. So I hope you can support me, and please stay tuned. It's coming up soon, by the way. มีคนบอกให้เต้น เต้นยังไงเนาะ เต้นอะไรดีนะ เต้นอะไรดี ฮ่าฮ่า มีคนบอกว่าน้องไม้มา Hi ไม้ Hello ไม้เป็นไงบ้าง ยัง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  Hey guys, hello, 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 hello. Welcome for you guys who just came here, who just coming to the live stream. I hope, yeah. I'm actually trying to read you guys right now. Like, you guys are probably wondering what I'm doing. Like, I'm trying to scroll, but I can't because it's going so fast. Oh. Hello guys who's watching. Hi, bye, hi, hi. I was gonna say bye. Like, I was gonna say hi, bye.
Side step right left to my beat. I like that move rock with me, baby. ครับก็ สำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ ก็ขอให้ทุกคน กินข้าวให้อร่อยนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย For you guys who haven't had dinner yet, or what time you guys are right now, like it's 6 p.m. here. So I just want you guys have a nice dinner. If you guys having a breakfast, have a nice breakfast. If you guys having lunch, have a nice lunch. And if you guys haven't been doing anything, so just have a nice day, and I hope you guys will have a nice day. Yeah, today is a good day. Every day is a good day. น้องพีชอบมีมชาวโอเชียนไหมคะ คือพีคชอบครับ พีครู้สึกว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าพีคเห็นไหม พีคเห็นนะครับแล้วพีคก็ชอบมากด้วย น่าจะอยู่ในโทรศัพท์พีคเยอะเหมือนกัน พีครู้สึกว่ามันเป็นความบันเทิงของพีคด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำมาเยอะๆนะครับ พีคชอบครับ <laughs> เออ I'm trying to read, guys. Sorry, I'm trying to read because it's going <laughs> so fast. Hey, someone said really wants me to sing in Korean. You guys probably asked me, like, you guys are probably wondering what my favorite song, my favorite Korean song is. Is the one called Beautiful, by Crush, like Dokkaebi. It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너 어디에 서 있을게. Whoa, beautiful life. 하늘 아래 너와 있다면 숨 쉬는 것만으로도 좋아.
Yeah. It's beautiful life. Yay. ใครอยากถามคำถามอะไรพี่ก็ถามมาได้เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้อยากจะบอกว่า sorry if I haven't been talking because like I've been trying to read all your comments, but today is 700K of celebrating the Instagram followers. So I haven't been doing this for a long time, so I just want to being talking to you guys. So if you guys want to have something to ask, just type, 'cause I'm going to go in a bit and ครับ ก็ใครมีคำถามอะไรอยากถามพี่มาก็พิมพ์กันมานะฮะ ได้เลย เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆ มีคนบอกว่าพูดคำว่าบ้าบอหน่อยได้ไหมหนึ่งสองสามบ้าบอ <laughs> จริงๆคำว่าบ้าบอมันไม่ได้อยู่ในบทมั้ง ไม่ได้อยู่ในบทครับ แต่ว่าตอนนั้นมันก็รู้สึกว่าอยากจะพูดคำว่าบ้าบอ แล้วมันก็พี่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพี่พูดคำว่าบ้าบอไป แต่ว่าพอมาดูในซีนปุ๊บ แล้ววันที่on air แล้วก็อยู่ดีก็พูดคำว่าบ้าบอ พี่ก็เออพูดด้วยเหรอจำไม่ได้ แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็ถูกใจคำว่าบ้าบอมากก็ครับ รู้สึกดีใจครับ ขอบคุณครับ มีคนบอกว่าทีมพี่สาวจะมา3 ทุ่มในบ้านนะคะ ขอบคุณนะครับ พี่เห็นครับ วันไหนพี่กลับมาจากทำงานแล้วพี่เห็น พี่ก็รู้สึกว่า สนุกมากเลยครับ <laughs> Hi Cambodia, love you guys too. Hi. ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะมีอะไรให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันแน่นอนอยู่แล้วครับผม มีคนบอกแคปเมมจะเต็มแล้ว ถ้างั้นก็แคปไว้ทำมีมหรือเปล่า น่าจะใช่ น่าจะเอาไปทำมีมแน่นอน สวัสดีครับแล้วก็อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่ก็ต้องขอตัวแล้ว แต่ว่าวันนี้พี่ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาพูดคุยกับทุกคนนะครับ ฮ่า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  รู้สึกตื่นเต้นจังเอาจริงๆนะครับตอนที่พี่ก่อนที่จะ มาไลฟ์พี่รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำอย่างนี้นานแล้วแบบ โอ้ รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้มาคุยกับทุกคนแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาในนี้ครับผม อืม <laughs> เดี๋ยวเปิดเปียโนก่อน เดี๋ยวถ้าพี่มีโอกาสพี่ก็จะมาหาทุกคนใหม่นะครับแล้วก็ มาพูดคุยกับทุกคนนะครับผม แค่เสียงหายใจยังหล่อ โอ้ ขอบคุณครับ พี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยฮะอย่างนั้น แล้วพี่ดันเห็นด้วยดันเห็นแบบปุ๊บพอดีเลยว่าแล้วก็อ่านพอดีด้วย มีคนบอกว่าขอทำ mini heart นิ่งๆพี่จะแคปภาพ ก็คือ มือนิ่งๆใช่ไหมฮะ โอเค <laughs> คุณแฟนคิดถึงแฟนคุณนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะขอเปิดอีกก่อน สำหรับตอนนี้ที่ใครคิดถึงเสียงพี่นะครับพี่ก็มีเพลงประกอบละครHelp Me Please คุณพี่ช่วยด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ Help Me Please ก็ทุกคนก็ สามารถได้ยินเสียงพี่ได้ในนั้นนะครับ ดึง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 ทุกคนอาจจะถามว่าช่วงนี้แบบพี่ทำอะไรบ้างแล้วก็อยู่บ้านทำอะไรส่วนมากพี่จะ เนี่ยครับก็จะมีงานออนไลน์ที่ต้องทำตลอดแล้วก็ต้อง แบบทำงานออนไลน์สัมภาษณ์ออนไลน์แล้วก็ทำเพลงก็ทำเพลงเก็บไว้เยอะมากแล้วก็มีทั้งตัดคลิปแล้วก็ vlog ต่างๆที่แบบให้ทุกคน ให้ทุกคนได้รับชมกันแบบตลอดก็คือพี่ก็นั่งตัดแล้วก็ รวมถึงทั้งเนี่ยครับก็ทำงานอยู่เรื่อยๆทุกวันครับแล้วก็วันไหนที่ ชิวๆมีเวลาหน่อยก็จะไปซ้อมซึ่งก็ซ้อมแบบก็ใช้เวลาทั้งวันในการซ้อมกลับบ้านมาก็นอนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็น รูทีนของพี่ 다음 드라마 또 할 거예요? 그럼요. <laughs> 드라마 많이 진짜 많이 재밌어요. <laughs> 내 드라마를 찍으면서 저는 아 진짜 재밌어요 이렇게 생각했어 가지고 다음 드라마 있으면 좋아요. 너무 사랑해요. 저도 사랑해요. ถ้ามีคนถามว่าโทรศัพท์ยังค้างไหม ค้างครับยังค้างเหมือนเดิมครับก็คือเข้าไปได้สักแป๊บหนึ่งก็คือ ก็ค้างแล้วอยากจะบอกว่า สวัสดีวันพระนะครับทุกคนวันนี้ <laughs> เหมือนเป็นคอนเซ็ปต์ไปแล้วอะฮะที่พี่จะมาทุกวันพระ แล้วก็จริงครับพี่ก็มาทุกวันพระจริงๆ ขอบคุณนะครับทุกคน ฉันชอบเธอทุกนาทีอ้าวอ้าว <laughs> เหมือนแมวน้ำเหมือนกันนะฮะจริงๆอ้าว อ้าว <laughs> ก็เดี๋ยวพี่ก็ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ขอตัวไปแหละแล้วก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับวันนี้รู้สึกสนุกมากได้พูดไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ ได้มาพูดคุยกับทุกคนอาจจะชิวๆนะครับแล้วก็ อาจจะพูดคุยกัน พี่อาจจะพูดแบบว่าอาจจะงงๆนิดนึงเพราะว่าพี่กำลังอ่านคอมเมนต์ของทุกคนซึ่งมันขึ้นไปเร็วมากแต่ว่ายังไงก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ for those of you guys who just came, I just wanted to say thank you so much for your support. I haven't been able to say this properly to you guys, so international fans out there, really wanted to thank you guys, and I hope that we could meet one day and stay safe. I don't know, I literally haven't been able to show my gratitude to you guys, so thank you so much, and thank you for 700K, and to all my friends in London who just came here, who's in the live stream right now, I just wanted to say miss you guys, and I'll see you guys soon. If everything is okay, I'm going to fly to London and I'll meet you guys. Yeah. 앞으로도 잘 부탁드리고 그동안 너무 진짜 감사드리고 앞으로도 잘 부탁드립니다. 네, 사랑해요 여러분. 감사합니다. แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวพี่มาไลฟ์อีกนะ เดี๋ยวก่อนไปพี่ร้องนี่ให้ฟังดีกว่าเพลง Promise You นะครับ เป็นเพลงที่พี่แต่งมาสักพักหนึ่งแล้วเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็อยู่ในเพลงอยู่ในละครเรื่อง Dare to Love ให้เราพิพากษา ความหมายของมันก็คือผมสัญญาว่าจะอยู่กับคุณตลอดไป เพราะฉะนั้น one two
널만 생각해 하고 싶어 할 수 있나요? 세상의 모든 날 내 모든 걸 내 곁에 있으면 I always make you smile. 너를 지켜줄 거야. 널만 사랑해 나 할 거야. Whoa, I promise you.
ขอบคุณครับ Bye bye love you guys love you bye I'll see you in the next live. 다음 라이브 보자. บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ.